ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตูอย่าช้ารีบสมัครเลย ท่านี้เลย ไม่ได้โชเดีเรือครับเกมขึ้นมานะครับในช่วงเวลาแรกครับ่งของตราดเองก็เป็นฝ่ายฟรอเกมบุกนะครับในช่วงต้นเกมเปิดมารครับที่รีดอโคเฮนรีดอโคเฮนให้กับสันติภาพได้ยิงเข้าเสื้อของสราะนอนครับลูกนี้อากาศของสันติภาพเลยครับคือให้น้ำหนักทิทางมาค่อนข้างดีเลยครับ จริงๆกิงก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยครับแต่ก็ยิงเข้าทางของผู้สาประตูไปบอลลึกไปถึงธนาเศษเปิดขึ้นมาแล้วเป็นรีดอรครับโอ้มงไปชนเสาครับลีดอโคเฮนเกือบจะได้ประตูขึ้นนำแบบสุดๆเลยครับลูกนี้ของตราครับเปิดของธนาเศษนะครับแล้วก็เป็นทางรีดอโคเฮนครับสะบัดศีรษะมงไปชนตรงกลางเสาครับทำให้ไม่มี แถบเข้ากลับมาตรงนี้ได้ยิงของเชียงรายเลยครับรึ่งเวลาหลังครับอธิคุณปัดรลูกนี้แล้วก็ท้ายเนี่ยปัดออกไปได้ครับวรวุ้ยากาศของตราขึ้นมาบ้างครับไหลให้กับเอลโดปาลิสตาปาลิสตาไอลิดอเติมปาลิสตายิงู้หลุดไปเลยครับตุกยิงของเอลโดปาลิสตา โอกาสนี้ของเขาก็ไม่เยอะครับมีโอกาสในการสับไกลยกิงครับเยนสวนขึ้นมาปอลิสตาขึ้นไปมีทางรีดออยู่นะครับแต่ก็เลือกยิงเองครับสุดท้ายบอลฉลบแล้วออกไปครับแฉลบพื้นโอกาสของเชียงรายครับปฏิคุณเปิดขึ้นไปบิลแล้วยิงเข้ามาอุ้ยเกือบเหมือนกันครับ จังหวะริงแล้วบอลฉลแลบพื้นเลยครับอย่างดีที่เข้าทางของวรรุสุกุนาครับวารุสุกุนาก็ยังถือว่าทําหน้าที่ได้ดีครับวันนี้เด่ยดไปเหมือนกันนะครับการของเรียวเชียงรายธนาเสโยนขึ้นมาได้บ่งแต่เ้าเกินไปครับลูกมงของวิทิพตโวสัรอง กอนครอสมาครับเข้าทางของธนเศษเปิดขึ้นไปแบบวดีวิโกหรือแลนดิสวันนี้ก็คมเมอร์พื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดีครับทำให้ลูกมงของอริธิพนก็ยังเบาเกินไปการของเชียงรายมาใหม่ครั้งหนึ่งครับดนตรีหักกลับมาแล้วได้โอกาสจิงของรณยน์ครับหลุดเสารแรกออกไปโอ้เกือบไปครับลูกนี้แต่จริงๆถ้ามองจากเหลี่ยมแล้วเนี่ย วรวุฒิเองก็เป็นเสาแรกอยู่ครับพยายามจะยิงเข้าเสาแรกเลยครับรณยศมิ่งมิดวันเนี่ตัวสำรองบอลเนี่ยมีแฉลบนะครับท้ายบอลออกข้างไปครับาการของตราช่วงท้ายล็อกแล้วยิงของสราวุฒิทองโกตัวสำรองครับก็เข้าทางของสราญนอนันุอินนำชิงมาแล้วเป็นสราวุฒิล็อกก่อนจะยิงนะเนี่ยเ้าเกินไป เกือบที่จะเป็นประตูชัยได้เหมือนกันเนา่ยเกืองก็ยังไม่หลงและสุดท้ายผู้สินก็เป่าจบเกมเลยครับเห็นว่าคู่นี้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์่แบ่งกันทีและหนคะแนนกันตราดเก็บเพิ่มเป็น3แป้งนะที่เชียงรายก็เก็บเพิ่มเป็น7จคะแนนครับ ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตูอย่าช้ารีบสมัครเลย